สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคน ครูชื่อครูป๊อปนะคะ เรายังไม่เคยเรียนด้วยกันเลยเนาะก็คือเดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องค่าประมาณของจำนวนนับค่ะ ซึ่งพวกหนูเนี่ยเคยเรียนค่าประมาณของจำนวนเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนเต็มหมื่นเต็มแสนเต็มล้านแล้วก็ทบทวนของเดิมให้ด้วยค่ะ
เรื่องค่าประมาณกันก่อนนะคะ ก็คือเริ่มที่ประมาณจำนวนเต็มสิบเนาะอ่ะเดี๋ยวครูขอทำความเข้าใจใหม่ก่อนนะคะ ว่าคำว่าค่าประมาณหมายถึงว่าค่าที่ใกล้เคียงกันนะคะ เราถึงจะสามารถประมาณได้โอเคไหมอย่างเช่นตัวแรกอ่ะข้อนี้นะคะเขาพูดถึง สี่สิบหก ค่ะ สี่สิบหก ประมาณจำนวนเต็มสิบใดใช่ไหมคะ ก็คือเราต้องดูก่อนว่าจำนวนเต็มสิบเนี่ยค่ะคือจำนวนที่หลักหน่วยเนี่ยไม่มีเศษหลักหน่วยเป็นศูนย์หมดเลยอ่ะอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอะไรแบบนี้นะคะอ่ะเช่นสิบอ่ะยี่สิบแบบนี้ค่ะเห็นไหมหลักหน่วยเป็นศูนย์หมดเลยก็คือไม่มีเศษนะคะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแบบนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นหนึ่งร้อยสิบก็ได้นะคะเห็นไหมอ่ะหลักหน่วยประมาณจำนวนเต็มสิบนะคะหลักหน่วยเป็นศูนย์หมดเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยเก้าสิบอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เรียกว่าจำนวนเต็มสิบโอเคทีนี้คำว่าประมาณอย่างที่ครูบอกแล้วนะคะใกล้จำนวนไหนนะคะก็ประมาณเป็นจำนวนนั้นค่ะทีนี้สี่สิบหกค่ะอยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใดอ่ะเราต้องมาดูก่อนสี่สิบหกเนี่ยอยู่ระหว่างสี่สิบใช่ไหมคะกับห้าสิบใช่ไหมคะแล้วเราอยากรู้ว่าประมาณจำนวนไหนก็ต้องดูว่าใกล้จำนวนไหนมากกว่ากันอ่ะเราลองเขียนเส้นจำนวนดูก่อนเลยอ่ะตรงนี้นะคะสี่สิบ สี่สิบอยู่ตรงนี้สี่สิบมาก่อนนะคะแล้วก็ห้าสิบอยู่ตรงนี้นะ ตัวตรงกลางคือสี่สิบห้าถูกไหมคะอ่าแล้วสี่สิบหกเราอยู่ที่ไหนสี่สิบหกเราเลยสี่สิบห้ามาตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้คือสี่สิบหกซึ่งเลยสี่สิบห้ามาแล้วแสดงว่าใกล้ห้าสิบมากกว่าสี่สิบถูกต้องไหมคะดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของสี่สิบหกคือห้าสิบนั่นเองค่ะอืมโอเคนะอันนี้เขาเรียกว่าค่าประมาณนะคะใกล้จำนวนไหนก็ประมาณจำนวนนั้นนะคะต่อไปเลยค่ะอ่าอันนี้เป็นการทบทวนนะคะต่อไปก็คือ ยังเป็นค่าประมาณของจำนวนเต็มสิบอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่เป็นสี่ร้อยสี่อ่ะสี่ร้อยสี่ใกล้เอ่ออยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใดนะคะก็คืออยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบคือสี่ร้อยนะคะ อ่าสี่ร้อยใช่ไหมกับสี่ร้อยสิบนะคะอยู่ระหว่างนี้เลยอ่ะลองวาดเส้นจำนวนนะคะ สี่ร้อย กับสี่ร้อยสิบนะคะซึ่งตรงกลางระหว่างสี่ร้อยกับสี่ร้อยสิบคือสี่ร้อยห้านะคะแล้วสี่ร้อยสี่ของเราอยู่ที่ไหนสี่ร้อยสี่ของเราอยู่ก่อนสี่ร้อยห้าตรงนี้นะคะอันนี้คือสี่ร้อยสี่ใช่ไหมคะแปลว่าสี่ร้อยสี่เนี่ยใกล้สี่ร้อยมากกว่าสี่ร้อยสิบโอเคไหมคะดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของสี่ร้อยสี่คือ ส สี่ร้อยนะคะแบบนี้เห็นไหมประมาณจำนวนเต็มสิบคือหลักหน่วยเป็นศูนย์หลักสิบจะเป็นศูนย์หรือไม่เป็นศูนย์ก็แล้วแต่นะคะอย่างเช่นข้อนี้ก็เป็นศูนย์ได้เห็นไหมคะอ่ะก็คือไม่มีเศษเนาะเป็นจำนวนเต็มนะคะต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นหกร้อยสามสิบห้านะคะอ่าหกร้อยสามสิบห้าใกล้เคียงจำนวนเต็มสิบใดจำนวนเต็มสิบก็คือให้หลักหน่วยตรงนี้เป็นศูนย์นะคะอ่าก็คือใกล้เคียงหกร้อยสามสิบค่ะกับหกร้อยสี่สิบนั่นเองนะคะอ่าก็คือเราลองว่าอยู่ระหว่างนะคะหกร้อยสิบกับหกร้อยสี่สิบทีนี้ตรงกลางระหว่างหกร้อย สามสิบกับหกร้อยสี่สิบคือหกร้อยสามสิบห้าซึ่งตัวเลขของเราก็คือหกร้อยสามสิบห้าพอดีเลยใช่ไหมคะถ้าอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะเราจะให้ว่ามันใกล้เคียงจำนวนที่มากกว่าค่ะก็คือใกล้เคียงสี่ หกร้อยสี่สิบนั่นเองนะคะดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของหกร้อยสามสิบห้าคือหกร้อยสี่สิบนั่นเองนะคะโอเคนะแต่ทีนี้ค่ะมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งค่ะก็คือว่า เราอะไม่ต้องมานั่งเขียนจำนวนนั่งเขียนเส้นจำนวนแบบนี้หรือว่าดูว่าอยู่ระหว่างอะไรก็ได้โดยดูแบบนี้ได้เลยค่ะหกร้อยสามสิบห้าเราจะดูเป็นประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบใช่ไหมคะเออให้เราดูที่หลักหน่วยอ่าทุกคนรู้จักเนาะหลักหน่วยก็คือตัวตัวสุดท้ายนะคะหลักหน่วยเนี่ยถ้าหลักหน่วยนะคะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะให้เราปัดทิ้งแล้วตัวด้านหลังเป็นศูนย์หมดเลยแต่ถ้าหลักหน่วยของเราเป็นตั้งแต่ห้าขึ้นไปห้า หก เจ็ด แปด เก้าพวกนี้ค่ะให้เราปัดขึ้นไปให้ตัวที่อยู่ด้านหน้าไปหนึ่งนะคะอย่างเช่นข้อนี้หกร้อยสามสิบห้าหลักหน่วยของเราเนี่ยเป็นห้าใช่ไหมคะมันอยู่ในกรณีที่สองเนาะอ่ะให้เราปัดให้ตัวด้านหน้าเนี่ยเพิ่มไปหนึ่งมันก็จะกลายเป็นจากสามเป็นสี่นะคะแล้วตัวด้านหลังเป็นศูนย์แบบนี้นะคะก็จะได้เป็นหกร้อยสี่สิบอันนี้คือค่าประมาณเป็นหกร้อยสี่สิบนะคะอ่ะแต่ว่าถ้าสมมุติเรามีหกร้อย อ่ะอันนี้ครูยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะถ้าเรามีหกร้อยสามสิบสองอ่ะเราจะประมาณจำนวนเต็มสิบนะคะเราดูที่ตัวหน่วยตัวหน่วยของเราเป็นเลขสองอ่ะมันจะอยู่ในกรณีนี้ถ้ามันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ให้ปัดทิ้งคำว่าปัดทิ้งคือปัดเขาไปเลยเราให้ตัวนี้กลายเป็นศูนย์นะคะดังนั้นจะประมาณใกล้เคียงสามเอ้ยหกร้อยสามสิบเห็นไหมคะก็คือทิ้งตัวหน่วยไปเลยให้มันเป็นตัวกลมๆก็คือเลขศูนย์นะก็ได้เป็นประมาณหกร้อยสามสิบนะคะแบบนี้นะคะโอเค ถ้ายังงงอยู่เดี๋ยวลองดูอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะคะไปดูข้อต่อไปข้อต่อไปเนี่ยค่ะเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะโอเคเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดโอเคอยู่ระหว่างอะไรนะคะก็คือจะปัดตัวหน่วยเนี่ยเป็นเป็นศูนย์หมดเลยเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดหนูจะรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ อ่า เก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมคะ ก็คือปัดตัวด้านหลังเป็นศูนย์เนาะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับ หนึ่งพัน อ่า อยู่ระหว่าง เก้าร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ อ่ะ เขียนเส้นจำนวน อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ กับ หนึ่งพัน นะคะ ได้ว่าตัวตรงกลางคือ เก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ เออ อยู่เกิน เก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งแปลว่าอยู่ใกล้ หนึ่งพัน มากกว่านะคะ ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ โอเคนะ หรือว่าเราคิดอีกแบบหนึ่ง อีกวิธีหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ ให้ดูที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยมันเกินอะไร ถ้ามันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ปัดทิ้งลงไปกลายเป็นเลขศูนย์กลมๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เกินเลขห้าขึ้นมาให้ปัดให้ตัวด้านหน้าไปหนึ่งนะคะ อย่างเนี้ยเจ็ดปัดด้านหน้าบวกเพิ่มเป็นหนึ่งจากเก้ากลายเป็นสิบนะคะ แต่สิบเราจะเขียนเป็นสองหลักใน หลักสิบอันเดียวไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องเขียนเป็นเลขศูนย์แล้วเราก็ปัดไปด้านหน้าอีกค่ะหนึ่งก็จากเก้าก็กลายเป็นสิบแบบนี้ ตัวด้านหลังเลขเจ็ดเนี่ยมันโดนปัดขึ้นไปแล้ว มันก็จะกลายเป็นศูนย์นะคะ แบบนี้แสดงว่า เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ประมาณ หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวันนี้กันนะคะ สำหรับเรื่องวันนี้จะเป็นประมาณจำนวนเต็มหมื่นเต็มแสนแล้วก็เต็มล้านนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวครูจะใช้วิธีที่ดูตัวหลักถัดไปนะคะ เออไม่เอาเขียนเส้นจำนวนแล้วกันเนาะ โอเค อ่ะ อย่างเช่นข้อนี้ค่ะ เรามี หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่น อ่ะ เราจะคิดตัวเดียวทั้งหมื่นแสนล้านเลยนะคะ อ่ะ มาดูอันแรกก่อน อันแรกเนี่ยเป็นหมื่นนะคะ ให้เราไปพิจารณาที่หลักพัน อ่ะ เมื่อกี้ของเราเป็น เป็นสิบใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าเป็นสิบเนี่ยให้พิจารณาที่หลักหน่วยใช่ไหม ดังนั้นหมื่นเนี่ยค่ะ ให้พิจารณาที่หลักพัน อ่ะ เราดูหลักพันตรงนี้นะคะ หลักพันตรงนี้ค่ะเป็น สี่พัน นะคะ มันเข้าข่ายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเป็นสี่เนี่ยให้เราปัดทิ้งไปหมดเลย ด้านหลังเนี่ยจะเป็นศูนย์หมดเลยค่ะ อ่า ปัดไปแสดงว่าค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น แบบนี้ค่ะ อ่า โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นหลักแสน ถ้าเป็นหลักแสนเนี่ยค่ะ ให้เราไปพิจารณาที่ อ่า ตัวหลักหมื่นนะคะ อ่า ตัวหลักหมื่น ก็คือหลักหมื่นของเราเป็นเลขเก้า อ่า เราจะเห็นว่ามันเป็นเลขเก้าใช่ไหมคะ เกินเลขห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบนี้ค่ะ ให้ปัดให้ตัวด้านหน้าหนึ่งนะคะ จากเลขหนึ่งก็จะกลายเป็นเลข สองนั่นเองนะคะ แล้วตัวด้านหลังมาเนี่ยก็จะเป็นศูนย์หมดเลย ดังนั้นประมาณจำนวนเต็มแสนก็จะเป็นหนึ่งล้านสองแสน อ่าแบบนี้นะคะ โอเคนะต่อไปประมาณจำนวนเต็มล้านนะคะถ้าสมมติว่าเต็มล้านค่ะให้เราพิจารณาที่หลักแสนนะคะอ่าหลักแสนของเราเนี่ยเป็นเลขหนึ่งถ้าเป็นเลขหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ให้ปัดทิ้งหมดเลยนะคะแล้วตัวด้านหลังจะกลายเป็นศูนย์หมดเลยนะคะก็คือปัดทิ้งเป็นศูนย์หมดเลยดังนั้นเนี่ยมันก็จะเหลือหนึ่งตัวด้านหน้าด้านเดียวตัวเดียวนะคะที่เหลือเป็นศูนย์หมดเลยแสดงว่าค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านคือหนึ่งล้านนั่นเองนะคะ โอเคนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนต่อไปค่ะครูไปต่อที่ข้อสองเลยนะคะ ประมาณจำนวนเต็มหมื่นเหมือนเดิมค่ะให้ดูที่หลักก่อนหน้านี้ก็คือหลักพันนะคะหลักพันเป็นเลขห้าค่ะเลขห้าก็คือเข้าข่ายห้า หก เจ็ด แปด เก้าใช่ไหมคะดังนั้นปัดให้ตัวด้านหน้าไปหนึ่งนะคะจากสองก็จะกลายเป็นสามแล้วที่เหลือด้านหลังเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลยนะคะตัวด้านหน้าก็เหมือนเดิมสาม สี่ สาม ศูนย์นะคะแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์เห็นไหมคะว่าค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นเนี่ยก็คือหลังหลักหมื่นเป็นเลขศูนย์หมดเลยนะคะต่อไปค่ะประมาณจำนวนเต็มแสน เต็มแสนเราต้องดูที่หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นของเราเป็นเลขสองใช่ไหมเลขสองนะคะก็คือน้อยกว่าห้าใช่ไหมคะก็คือต้องปัดทิ้งหมดเลยแสดงว่าหลังเลขสองเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลยนะคะก่อนหน้านี้ก็เป็นสามกับสี่เหมือนเดิมหลังเลขสองเป็นศูนย์ปัดทิ้งหมดเลยนะคะได้เป็นแบบนี้สามล้านสี่แสนนะคะโอเคนะต่อไปค่ะค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านถ้าประมาณจำนวนเต็มล้านให้เราดูที่หลักแสนหลักแสนของเราเป็นสี่นะคะหลักแสนของเราเป็นสี่ก็คือน้อยกว่าห้านะคะก็คือที่เหลือหลังจากสี่เนี่ยปัดเป็นศูนย์หมดเลยนะคะก็จะได้เป็นสาม ล้านนะคะแบบนี้นั่นเองเนาะน่าจะพอเข้าใจนะคะก็คือประมาณจำนวนเต็มอะไรให้ดูที่หลักก่อนหน้านี้นะคะแล้วดูว่าจะปัดทิ้งหรือปัดขึ้นนะคะถ้าสมมติว่าน้อยกว่าห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ให้ปัดทิ้งแล้วที่เหลือเป็นศูนย์หมดเลยหลังจากหลักนั้นนะคะแต่ถ้าเป็นห้าขึ้นไป ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะให้ปัดขึ้นให้ตัวข้างหน้านะคะเพิ่มเป็นหนึ่งนะคะแล้วที่เหลือ หลักที่เหลือด้านหลังก็คือจะเป็นเลขศูนย์หมดเลยนะโอเคเดี๋ยวเราต่อข้อต่อไปดีกว่านะคะข้อต่อไปอันนี้เป็นจำนวนเต็มหมื่นเหมือนเดิมนะคะถ้าหมื่นให้ดูที่หลักพันอ่าหลักพันตรงนี้เป็นเลขห้าใช่ไหมคะห้าขึ้นไปนะคะปัดขึ้นนะคะปัดให้ตัวด้านหน้าเนี่ยหนึ่งก็จะกลายเป็นหกแล้วที่เหลือเป็นศูนย์หมดเลยนะคะก็จะได้เป็นเจ็ด เก้า หกแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แบบนี้นะคะนี่ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นนะคะต่อไปค่ะ ประมาณจำนวนเต็มแสนอ่าถ้าประมาณจำนวนเต็มแสนให้ดูที่หลักหมื่นนะคะนี่หลักหมื่นของเราเป็นเลขห้าถ้าหลักหมื่นของเราเป็นเลขห้านะคะห้า หก เจ็ด แปดเกินห้าให้ปัดขึ้นไปหนึ่งตรงนี้นะคะโอเคทีนี้พอเราปัดขึ้นแล้วจากเก้ามันกลายเป็นสิบใช่ไหมเหมือนข้อเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเมื่อกี้เลยจากเก้ากลายเป็นสิบแสดงว่าเราต้องใส่ศูนย์แล้วปัดเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะจากเจ็ดก็จะกลายเป็นแปดแบบนี้ถ้ามันปัดแล้วเป็นเลขสองหลักก็ปัดเพิ่มขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะแสดงว่าเราก็จะได้เป็นแปด ศูนย์ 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 แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะคะเนี่ยค่ะตรงเลขห้าเนี่ยปัดขึ้นไปแล้วที่เหลือมาเนี่ยเป็นศูนย์หมดเลยนะคะโอเคค่ะประมาณนี้ต่อไปค่ะเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มล้านอ่ะถ้าเต็มล้านนะคะให้ดูที่หลักแสนนะหลักแสนของเราเป็นเลขเก้าค่ะอ่าหลักแสนของเราเป็นเลขเก้าเนาะเกินห้านะคะอ่าห้าขึ้นไปก็ปัดไปให้หลักล้านนะคะจากเจ็ดก็จะกลายเป็นแปดแล้วที่เหลือก็จะเป็นศูนย์หมดเลยนะคะก็เลยได้เป็นแปดล้านนะคะโอเคนี่แบบนี้ซึ่งเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าจำนวนจำนวนหนึ่งเนี่ยค่ะ จำนวนเดียวนะคะค่าประมาณเนี่ยในแต่ละเต็มหมื่นเต็มแสนเต็มล้านเนี่ยอาจจะเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้นะคะเห็นไหมถ้าเป็นสามล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันสิบนะคะอ่าเต็มหมื่นเต็มแสนเต็มล้านไม่เหมือนกันเลยนะคะแต่ถ้าเป็นเจ็ดล้านเก้าร้อยเออเจ็ดล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสองนะคะมันจะสังเกตเห็นว่าถ้าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนกับเต็มล้านเนี่ยจะเป็นแปดล้านเหมือนกันเออก็ได้นะคะไม่เป็นอะไรนะคะโอเค ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายอ่าเขา นี่นะคะ สี่สิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าอ่ะประมาณจำนวนเต็มหมื่นถ้าเต็มหมื่นอ่ะครูบอกแล้วนะคะให้ดูที่หลักพันหลักพันของเราเป็นเลขศูนย์ค่ะก็คือน้อยกว่าห้านะคะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะปัดทิ้งลงไปเลยค่ะก็คือหลังจากหลักนี้เป็นศูนย์หมดเลยก็จะได้เป็นสี่ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ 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 ศูนย์แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะประมาณจำนวนเต็มแสนอ่ะถ้าประมาณจำนวนเต็มแสนให้ดูที่หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นคือเลขหนึ่งอ่ะหลักหมื่นคือเลขหนึ่งน้อยกว่าห้าเหมือนกันค่ะแสดงว่าหลังจากหลักนี้เป็นศูนย์หมดเลยนะคะก็จะได้เป็นสี่ เก้า หก ศูนย์ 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 ศูนย์อ่าแบบนี้นะคะโอเคนะต่อไปค่ะค่าประมาณจำนวนเต็มล้านเต็มล้านเนี่ยให้ดูที่หลักแสนนะคะหลักแสนเป็นเลขหกค่ะเลขหกเกินห้าใช่ไหมคะถ้าเกินห้าปัดให้ตัวด้านหน้าเป็นหนึ่งแต่อันเนี้ยเหมือนเดิมเลยมันเป็นเลขเก้าตัวด้านหน้าเป็นเลขเก้าเพิ่มมาหนึ่งก็กลายเป็นสิบนะคะเราจะเขียนสิบมีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ในหลักเดียวไม่ได้นะคะเราเลยเขียนเลขศูนย์แล้วเราก็ทดเพิ่มไปอีกหนึ่งจากสี่ก็จะกลายเป็นห้าแบบนี้นะคะเราก็เลยจะได้เป็น ห้า ศูนย์นะคะ แล้วที่เหลือก็เป็นศูนย์หมดเลยนะคะ ก็คือห้าสิบล้านนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นเต็มแสนแล้วก็เต็มล้านนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ มีข้อสงสัยอะไรเนี่ยสามารถสอบถามครูได้เลยนะคะ ก็คือจะสอบถามผ่านมาทางครูประจำชั้นก่อนนะคะ หรือว่าจะสอบถามครูโดยตรงก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูเนี่ยจะ ขึ้นไอ้นี่ไว้ให้ ช่องทางติดต่อครูนะคะ ก็คือ อ่า โอเค ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็คือมี ไลน์ ไอ ดี นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ก็สามารถโทรมาได้หรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ